ไอ้นั่นไอ้กบกบ
กบป่ะ
กบ
กบก็บอกแล้วหัวหัวแล้ว
จมไปแล้ว
จมไปแล้วจมไปแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้นอีก
กบกบ
ตีเลย
พี่ต้นบอกกบเกือบอะไรกันจะหาปลา
ใหญ่ตัวนึง
ผัดเผ็ดเหรอ
เอา
ให้ป๋าก่อนให้ป๋า
ไม่เอาแล้วใจงาน
กลับบ้านไป
เฮ้ยลุกว่าวแล้ว
ทำอะไรครับรุดทำอะไรครับ
อ๋อเล่นว่าวครับเล่นว่าว
อ๋อเล่นว่าวนะ
เล่นว่าวครับ ลมมันดีลมมันดี
ลมมันดีลมมันเย็นนะครับ อยู่ท่าก่อน ลม
ลุ้นลุ้นอยู่ลุ้น
เลียเลียมันมากเกินไป
ป๋าทำอะไรสงสัยปลาไก่แล้วเหรอ ปลาไก่แล้วเหรอสงสัยเหรอ โอ้โหสงสัยป๋าสงสัยแล้วโอ้โหส่งยิกเลยโอ้โหป๋าจะวัดตอนไหนวัดตอนไหน โอ้โหคายเหรอ มันคายแล้วเหรอ เจอหมายเด็ดหมายลับกันนะครับหืมลุมตีกันใหญ่ นี่ฮะ
ไม่มีมีดมานะ
นะครับเกะกะหักเลยป๋า โอ้โหเขาว่าคนแก่หนังเหนียวอะ
ตอนนี้ก็ผมมีผมมีเรื่อย
นั่นแหละนุยปล่อยเลยปล่อยให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเรื่อยเรื่อยให้
นี่มีเลื่อยแล้วเห็นไหมเรามีอุปกรณ์นะครับ มาฮะมากับป๋าไม่ต้องห่วงนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม ไม่ราบเกะกะป๋าทำยังไง
เดี๋ยวเรื่อย
เดี๋ยวหาก่อนป๋า
นี่เดี๋ยวดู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 วิธีป๋านะครับ
ป๋าเห็นป่ะ
โอ้ย่อ
ป๋าเลื่อยเลยนะครับเห็นไหมเกะกะกูใช่ไหม เลื่อยแม่งเลย
พอเลื่อยเสร็จหมดแรง
โอ้โอ้นมไหม
น้องไว้น้องไว้จับไว้แน่นๆเออเออ จับไว้แน่นๆพอดีครับป๋าเลื่อยเสร็จก็ปลาเข้าปลาขึ้นมาแดกหมดแล้ว
ถือใช่ไหม
นะฮะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโรงเรียนรังสิตไปแล้วครับ
ล้มล้มเฮีย
ภาระของเรานะครับเลื่อย เกะกะกูนักเหรอ อย่าอยู่เลยมึง <laughs> ป๋าได้ดีเอาเอาทั้งแนวเลยได้ไหมป๋า
โหจะหมดเวลามั้ย
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับทีเนี้ยนะครับ ไอ้ช่อนเดือดร้อนแล้วตีง่ายๆแล้วทีเนี้ย
ป๋าขอปงข้างหน้าด้วยดิ
โอ้ยบ้า
<laughs> โอ้โหรุดก็ขอเกินไปรุดขอกองหน้าหรอกเลยแค่นี้ก็พอแล้ว โอ้ อ่า
เอ้าเนี่ยมันไงอ่ะ แต่อย่างเงี้ยเหรอ
สบายแล้วเอาแล้วครับโล่งแล้วนะครับ
ป๋ากลับบ้านป๋า
ไปหมดเวลา
เอียงไปดิเอียงไปดิผมด้วยไม่ได้มันคับคลองไปแล้ว เอียงจากต้นเอียงเอียงไปนู้นหน่อยดิ
อ่าฮะเปิดทางเห็นไหมฮะ โอ้โห ทหารหนุ่มนี่ใช้ไม่ได้เลยไม่รู้แนวทางเลย นะฮะเอา โดนโดนใครข่วนวะ โอ้โหมีท่าทาง
เกาเกาเกาครับเกา
ท่าทางเมียดุ
เอาไป
เอาละครับเรียบร้อยครับ
อ้าวนี่ทางนี้เคลียร์รันเวย์ให้แล้ว โอ้โหดู
โอ้ทางนี้เรียบร้อยฮะ ป๋าโดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้วครับ โอ้ยป๋าไม่โคตรเก่งเลยตีคอกได้แล้วครับ ป๋าสุดยอดแล้วป๋าหมายเดียวเลย โอ้โหป๋าทำได้ไงเนี่ย
แล้วควรจะมาพันข้างหน้ากูเนี่ย
นี่ละมีรุดหัวคุย
ดูดิมันแย่งปลาเขาอะปลากัดผมอะ
โอ้โหป๋าจะเอาได้ไปได้เนี่ย เว้ยเว้ย
วางน้ำนะเว้ย
มาแล้วครับมาเป็นยวงแล้วครับ ป๋ารักของเรานะครับ
กัดของเราอะ
โอ้โห
ใจร้ายอะป๋า
เฮ้ยกัดผักบุ้งกัดผักบุ้งเฮ้ยมึงนี่มันกัดผักบุ้ง อืมเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยเว้ย
ใหญ่ดิบ่อนี้มันห่วง
ไม่ตก
อ้าว
น้ำน้ำออฟระวัง สุดสุดแต่จะปล่อยของ
ตรงนี้เราจะกัดแห้วอย่างเดียวเลย
ดูนะครับ action คันลงสุดเลยนะครับป๋าเรานะครับ ป๋าป๋าใช้ใช้เหยื่ออะไรครับป๋า ป๋าบอกหนะครับใช้เหยื่ออะไรครับ
ยอมครับนี่
ใช้เหยื่ออะไรเว้ย
เอาไปไม่หนุ่มพุงก็นกยางเว้ย
ป๋า ไม่หนุ่มคุณก็น้องยานเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าป๋าใช้เหยื่ออะไร
ใหญ่อะตัวใหญ่อะ แอ๊กแอ๊ก
อ๋อ
ตกในตำนาน
กบในตำนานนะครับ โอ้โหกบในตำนานนะครับโอ้โห โอ้โห
เลย
โอ้โหหล่อเลยป๋าเดี๋ยวเก็บพับนี้ป๋าป๋าป๋าถือปลาไปหาใครครับ
เผื่อครับเผื่อได้ได้ไปครับ ขอขอถือเป็นถือเป็น
โอ้เนี่ยเนี่ยปลาช่อนนะครับปลาช่อนหน้าต่างเงี้ยครับ โน่นโน่นโน่นอีกคนครับโน่นคนป๋า
ป่าตีแม่คอกอะครับ
ป๋าป๋าตีไม่เข้าครับป๋าโคตรเก่งเลยครับ
อ๋อป่าป่าป่าแม่คอกใช่ไหมครับโอ้โหป่าแม่งโคตรเท่เลยครับ เท่โคตรๆเลยครับ